ผมอยากเห็นทุนไทยเนี่ยหลังจากเผชิญวิกฤตโควิดร่วมกันแล้วเนี่ยควรจะมาสู่ข้อสรุปบางอย่างที่จะออกแบบกติกาได้ในอนาคตนะครับว่า ยอมรับร่วมกันได้หรือยังว่าข้อ1ประชาธิปไตยควรจะเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าแต่ละคนคือทุนไทยเนี่ยที่เรารู้กัน ไม่ใช่หนังสือ how to ที่มาบอกว่าทุกคนมีความพยายามเก่งอย่างนั้นทำด้วยหัวใจแล้วก็ร่ำรวยเป็นหมื่นล้านอะไรเงี้ยมันไม่จริงใช่ไหมครับหมายความว่าทุกคนรู้ดีว่า คุณอาจจะขยันช่วงต้นแหละมีนวัตกรรมบางอย่างแต่พอถึงจุดหนึ่งจะใหญ่ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปวิ่งเต้นไปเข้าหา กลุ่มนู้นกลุ่มนี้สนิทกับกลุ่มการเมืองบางกลุ่มร่ำรวยหน่อยก็ต้องซื้อความเสี่ยงไว้กับหลายกลุ่มก้อนการเมืองถึงจุดถึงเวลาหรือยังที่คุณควรจะมาตระหนักร่วมกันว่าการซื้อความเสี่ยงหรือประกันความเสี่ยงที่สุดเนี่ยมันคือการอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยแล้วก็มีการแข่งขันที่เป็นธรรมด้วยนะครับถ้าคุณไม่ยึดถือตรงนี้สุดท้ายคุณก็ต้องแข่งกันเหมือนกับเกกันไปเกกันมาเหมือนเล่นไพ่ว่าคุณจะวิ่งเข้าหากลุ่มไหนทำยังไงแล้วสุดท้ายมันก็พังคลืนมาทั้งระบบเพราะคุณก็จะได้รัฐที่ไม่สามารถตอบสนอง ต่อการแก้ไขชีวิตประชาชนและธุรกิจด้วยซ้ำนะครับดังนั้นผมคิดว่า ถ้ากลุ่มทุนไทยจะเรียนรู้อะไรและสร้างฉันทามติร่วมกันเนี่ยมันควรจะมาถึงจุดนี้แหละยอมรับว่าควรจะให้ประชาธิปไตยกับการแข่งขันที่เป็นธรรมเนี่ยมันเป็นระบบประกันภัยที่ดีที่สุดสำหรับกลุ่มทุนไทยในอนาคตนะครับ อีกเรื่องนึงที่คุณจอยเรสขึ้นมาก็คือ เวลาพูดถึงสีทองในหนังสือของผมเนี่ยประเด็นใหญ่ที่สุดของมันก็คือการไปมีส่วนร่วมกับเศรษฐกิจการเมืองโลกไม่ใช่คิดว่าเราแข็งแกร่งเราเข้มแข็งเราอยู่ตัวคนเดียวเหมือนกับที่ไทยเป็นมาผมคิดว่า7ปีที่ผ่านมาเรามีลักษณะ inward looking อ่ะคือสนใจแต่ตัวเองแล้วก็เช่นผู้นำของเราแทบจะไม่ไปเยือนประเทศไหนเลยแล้วก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์ในเวทีการค้าการขายโลกอะไรเลย แล้วมันส่งผลอะไรครับคุณดูสิครับตอนนี้คุณต้องรอรับบริจาควัคซีนใช่ไหมครับแล้วสหรัฐอเมริกาที่คุณคิดว่าเป็นมหามิตรเขาให้เวียดนามเท่าไหร่ เขาให้ไทยเท่าไหร่เขาให้ฟิลิปปินส์เท่าไหร่แปลว่าอะไรแปลว่าอำนาจการต่อรองในเวทีโลกของไทยมันถดถอยลงไปเรื่อยๆแล้วสีทองของผมเนี่ยต้องการจะใช้ในความหมายนี้ว่าถ้าคุณอยากจะมีส่วนร่วม ได้บทบาทได้แชร์จาก globalization เนี่ยคุณจะต้องเข้าไปมีบทบาทเป็นผู้เล่นสำคัญในเวทีนั้นด้วยเหมือนที่ไต้หวันเป็นเหมือนที่เวียดนามเป็นนะครับ แล้วในระดับเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่า คือตอนนี้ของไทยเนี่ยมันจะล้าหลังกว่าเช่นเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรเขาคุยกันไปเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับตอนนี้โลกกำลังคุยว่า จะไปข้างหน้าจะผลิตยาเพื่อถ้ามันอยู่กับเรานานแล้วจะทำยังไงแล้วก็การแข่งขันที่มันดิจิตอลมากขึ้นจะทำยังไงคือ step ต่อไปเนี่ยเราจะต้องไปร่วมมืออย่างน้อยก็ในภูมิภาคอาเซียนแล้วว่าจะต่อรองกับพวก platform economy หรือว่าคนที่ทำแพลตฟอร์มที่กลุ่ม Data ทั้งหลายแหล่ยังไงไม่อย่างนั้นสุดท้ายขั้นต่อไปเนี่ยครับพอคนตอนนี้ธุรกิจมัน เราจะเห็นแรงงานจำนวนมากนะครับที่ตกงานแล้วก็ไหลไปสู่แพลตฟอร์มใช่ไหมครับไปขับเป็นไรเดอร์นะครับขับส่งของเนี่ยต่อไปข้อมูลพวกนี้หรือว่าเศรษฐกิจเหล่านี้จะโตไปยังไงผมคิดว่า เราก็ต้องเตรียมพร้อมเรื่องนี้ในบริบทของการเมืองระหว่างประเทศเช่นเดียวกันเพราะคุณไม่สามารถทำด้วยตัวคนเดียวได้อย่างน้อยคุณต้องต่อรองระดับภูมิภาคระดับอะไรที่จะต่อรองกับกิจการระดับโลกนะครับ